สิบห้า
แปดห้าใช่ไหม นี่แหละที่กูอยากดู
สิบสองเจอสิบห้า นี่ นี่เบอร์สิบห้าเราไม่ได้เขียนเลย ที่เราที่
เจไอโต๊ะโต๊ะหนึ่งนี่ หกแปดห้าแพ้
เอาแพ้ก่อนเออใช่
เชฟไม่ไม่ฉีด
ทันทัน โอเค บวกแปดห้า ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สาม Stand by the one plus eighty five number zero one and number zero three Stand by the one plus eighty five number one and number three Stand by the one
เบอร์เก้าครับ
Eighty five plus. We just waiting eight points. ศูนย์หนึ่งชนะ โอเค
นรวิทย์ครับ
บวกแปดห้า ห้ากับเจ็ด eighty five plus number five and number seven แปดห้าบวกเบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ด แปดห้าบวกเบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ด
เมื่อกี้ศูนย์หนึ่งชนะพี่ เมื่อกี้ศูนย์หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ แปดห้าเบอร์เจ็ดอยู่ไหนแปดห้าเบอร์เจ็ดแปดห้า plus แปดห้า plus
ไม่ได้มาทีมเดียวกันเหรอวะ
นี่เบอร์อะไร
เบอร์ตองเบอร์ตอง
แปดสิบห้าบวกศูนย์เจ็ด
ชนะเบอร์ตอง นิดนึงนิดนึง
มาแข่งก่อนที่ไหนลูกสนใจสนใจแข่งก่อน จะจบแล้วจะจบแล้ว